กลับมาแล้วครับมาตัวใหญ่ครับผม โอ้โหหักเอาตัวเล็กตัวเล็กยืดเลยครับยืดยืดแล้วครับยืดแล้วครับเซ็ตเลยเซ็ตเลย โอ้โหครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องเออเอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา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  เอาเอา โอ้โห ดูครับหมุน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 ครับเอา ครับกลับมาแล้วครับมาตัวใหญ่ครับผม โอ้โหหักครับกลับมาแล้วครับมาตัวใหญ่ครับผม โอ้โหหัก โอ้แม่นมากพี่น้อง โอ้เป็นรุ่น ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมโอ้ยคลิปนี้พามาดูเจียนน้อยอีกแล้ว น้องอะไรนะเดี๋ยวดูก่อนดูกล้องก่อน ชื่ออะไรนะ
บาส
น้องบาสพี่น้องน้องบาสดี น้องบาสเคยตกปลาตรงสะพานนี้นะครับให้ผมได้ถ่ายแล้วพี่น้องหลายรอบแล้ว รอบหนึ่งรอบสองวันนี้รอบสามเอ้ย รอบสองดิคืนนี้รอบสองพี่น้องเนี่ยก็เดี๋ยวพาดูครับ คนมาตกเยอะมากพี่น้องวันนี้นะครับน้ำลงพี่น้องน้ำลง กำลังมัดเบ็ดอยู่พี่น้องนี่ อันนี้ใส่นั่นด้วยไหม ใส่ไอ้อะไรนะตะไคร้ตะไคร้ด้วยไหม
นู่นแต่ขายอยู่นู่นดูดูเพิ่งถอดออกเมื่อกี้
อ๋อ โอ้เพิ่งถอดออกเมื่อกี้เออเอา รอติดตามพี่น้องรอติดตามเดี๋ยวให้ดูครับเขาเลี้ยงเป็ดเต็มไปหมดเลย นี่ครับพี่น้อง เห็นว่าครับเลี้ยงเบ็ดกันเป็นตับอยู่เอา เดี๋ยวรอลุ้นกันกับน้องบาสครับผม เร็วๆโชว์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  เอาอีกแล้วครับพี่น้องตัวเล็กตัวเล็กของเราได้ปลาไหมวันนี้ เอา ฮะ ปลาอยู่ไหมอยู่ไหม เออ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 ไอ้ยา ปลาหัวแข็ง ปลาหัวดื้อโตไปอย่างหัวแข็งมันปลาตัวนี้เด้อ เดี๋ยวพ่อเอาไม่อยู่ เอ้ยปลาตัวอ้วนดีพี่น้อง วิ่งเฉียวหลายรอบแล้วครับ
จับจับแน่นๆจับแน่นๆเลยเออ
เออ
เลยมารึง
บาริง
มันตรงนี้
เราสมัยเราจะ จะเราเลยคง
ตี ทำไมมันត្រូវ ថ្ងៃวันที่អូយបានមកទៅឯងបានឡើងបី បួនគីឡូ
รุ่นนี้อะไรกัน
ទីត្រីធំឡើងទៅគេ
โอ
ដាក់ទួយ ពីរមកជុំព្រឹកមានទៅ
้ โอ
លើ លើលើតែមួយ អាដាច់ក៏មានអាទាញជើដប់ក៏មានអាទាញម្លងក៏មានត្រីធំទាញម្លងនេះត្រីអុយថាត្រី ត្រីត្រី បឹកតែបង គេជួយបាន
้ อ่าพี่น้องมาดู มาดูปลาเขาก่อน ได้กี่ตัวได้กี่ตัว นี่ ปลาอีกาตัวดำๆ อ่ะจัดหนักเลย
ก็ใส่อยู่
อ้าวใครจะดึงเป็นคนต่อไปพี่น้อง เบ็ดประมาณยี่สิบ ประมาณยี่สิบคันเบ็ด น่าจะประมาณนั้นแหละ ปิ้ว <laughs> ดังดีแท้บอก ครับเอาแล้วครับของใครครับผม มีตอดแล้วกริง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  ระวางรอ ลองดูน้ำก่อนครับน้ำลงไปเยอะมาก อ้าวหายากเด้อพี่น้อง รถโดยสารข้ามจังหวัดครับ <laughs> สุรินทร์บุรีรัมย์อ้าว ที่มันตอดกริ๊งกริ๊งกริ๊งพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เลยรถบัดใจจะนับ เสียงรถที่เซ็กซี่มาก เจียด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  แล้วพี่น้องพี่น้องเริ่มโยกแล้วครับยืดครับยืดแล้วครับสองครับน่าจะพันกันครับน่าจะพันกันครับเออ อันที่สามครับหนึ่งสองสามเบ็ดน้อยเบ็ดน้อยแต่กินของใหญ่กินของใหญ่ครับกินของใหญ่ครับเอาตัวเล็กตัวเล็กยืดเลยครับยืดยืดแล้วครับยืดแล้วครับเสร็จเลยเสร็จเลย
ធំទាញណាបើ ទេ ភ្លើបជាអន្តរាយណាភ្លើបជា
เอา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 พี่น้อง อยู่ให้ไหมอยู่ให้ไหมอ้าวไม่รู้นะครับยืดยืดยาวยาว เอา พันเบ็ดพันเบ็ดพันกันครับมันโยกสอง สองคันคู่เลยเมื่อกี้เอาเอามาแล้วครับ มันโยกยืดยืดยืดนี่น่าจะตัวใหญ่นะครับผม น่าจะตัวใหญ่นะครับคิดว่านะครับ
ปืดของ
โรฟืด เอาเอา มา
ใหญ่ด้วยพี่น้อง
โอ้โหครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องเออเออ ไฟกาครับไฟกาครับ เอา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 แล้วครับเอาครับสู้กันสู้กันสู้กันเอาเอามาแล้วครับขยับมาแล้วครับขยับมาแล้วครับมาตัวใหญ่ครับผม โอ้โหหัก ไปแล้วครับโอ้ย
อุรุเร่ละไปเหอะ
มันเป็นอะไรที่แบบเอ้ย
ปรากฏว่า
ไฟกาตัวใหญ่มากครับ
ปากกา
ปากกาปากกา อูดังเป็ดเลยอ่ะ
ดัดเลยไหม โอ้กำลังถ่ายวิดีโออยู่เลย
กำลังมันเลยครับ โอ้
เสียดาย
นี่ครับกองเชียร์ผ่านมายังเสียดายแทนอ่ะพี่น้อง
โอ้ครับเรา
โอ้
แต่นก
วัดรู้
บัดเบรดูบัดพลิกว่าเมนแสดงเนาะ
ตัวมัน โลกว่าอยู่ครับโลกว่าอยู่
ขาดกำลังจะเปิดรอกให้มันวิ่งไง
ปัดเลยเมื่อกี้น่ะ
ลูกตามแมว
ดูครับ เฮ้ยเฮ้ย ตัวเล็กบอกเฮ้ย
บอกซี่ขันมากันเลย
อ๋อนี่ของไอ้ตัวเล็กนี่เหรอ
มันกูจะจองบัตรบริกูนะ
อ๋อ
เองพลิกท้องเรือเมฆเอง
อุ้ยพี่น้อง เสียดายเลยครับ เอาตัวเล็กตัวเล็กโดนอ่ะ โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่านั่นโอ้พี่น้อง อีกาตัวใหญ่เลยครับ เราอะเราอะ เฮ้ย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  ตัวเล็กดูเขาโอ้ย ปลากับคนพอๆกันเลยเฮ้ย เอาตัวเล็กกับตัวเล็กอี นี่ครับพี่น้อง เราได้ตัวที่สองที่สามแล้ว มาจริงกริ้งอีก ตอนนี้หูผมร้อนไปหมดแล้วครับกระดิ่งมันเยอะมาก <laughs> ขอให้ได้ใครขยับอะไรก็ช่างอ่ะ เออ เป็นอะไรที่เสียดายมากพี่น้องตัวเล็กแกมือใหม่นะ เอาไว้ตัวเอาที่ตัวหลุดเมื่อกี้เลย ตัวกิโลกว่าเลยนะ
ได้เลยทบ
ไปทมแล้ว
ដាច់សេទៅ
ได้ เฮ้ยพี่น้องเสียดายมากเลยครับ
សេ ធំធំបាន
ก็จะหามุมถ่ายสวยๆครับได้ยินแต่แป๊ด <laughs> ไปเลยครับแป๊ด
លឺ លឺលឺលេងដល់លេងលឺ លេងដាច់
แป๊ดเลย
លេងប៉ិតដល់លេង
ไปกามแรงเยอะเลยพี่น้องปลานกเขายิ่งแรงเยอะกว่านี้อีก เอาละครับพี่น้องเจ้าของเบ็ดบอกไหนขอดูภาพหน่อยขอดูวิดีโอหน่อย <laughs> โอ้อยากเห็นตัวปลาแกแกไม่เทียนไม่ทันนะเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนพี่น้อง เอาแล้วครับพี่น้องตกเบ็ดธรรมดาโลกไม่จำครับมันต้องอย่างนี้ครับ <laughs> มันติดไม้ครับ <laughs> มันติดไม้ต้องไปเออหามุมโยกก่อนโอ้ ผมว่าตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ถ้าถ้าน้ำแล้งน้ำแห้งเนี่ยผมว่าลูกเบ็ดตะกร้อเบ็ดน่าจะประมาณสักไปต่ำกับ สองสามร้อยแล้วมั้งครับ ใครมาแถวนี้มีแต่ขาดขาดตะกร้อขาด ลูกเบ็ดขาดติดอยู่ตลอดอ่ะ มีเป็นเป็นท่อนไม้อยู่ด้านล่างครับเป็นไม้ ปลาใหญ่ก็เยอะด้วยครับเนี่ยปลารุ่นที่ขาดนี่ก็เยอะพี่น้อง ตัวประมาณโลกว่าครับไปกาเมื่อกี้ เออก็มีถอนถอนถอนตัวถอนทุนไปหลายเจ้าแล้วครับเมื่อกี้สามสี่ห้าเจ้าเนาะ อ้าวเดี๋ยวรอตัวเล็ก เดี๋ยวรอตัวเล็กจัดให้อีกครับ
เก็บยางสวัสดิ์เฮ้ยมือตัวដាច់នោះ
เอาละครับอันยาวอันยาว มาเออไอ้ แกมือใหม่สิ ฮะ โอ้เบ็ดยาวกินปลาเล็กเหรอ เบ็ดใหญ่กินปลาเล็ก
เล็กกินปลาใหญ่
เบ็ดเล็กกินปลาใหญ่เออปลา
ปลาใหญ่
ปลาก็รู้อีกว่าเบ็ดเล็กเบ็ดใหญ่เอา มา
ปลารู้ดีครับ
มาพี่น้อง เสียดายไม่หายครับ
เดี๋ยวป้าเนี่ยใจเย็น
ถ้ามันมากินคันนี้แล้วนะไปได้เห็นจะจะแล้วครับปลากำมัง นี่ นี่ครับปลากำมังพี่น้องโอ้ย
อันนี้มาทานกันได้เลยเด้อ
มาเอ้ยขวัญมา เดี๋ยวขวัญให้ตัวเล็กก่อน <laughs> ตัวเล็กจะได้ <laughs> ตัวยังใหญ่
อ่า
เออ แต่ว่าปลาเริ่มเข้าแล้วพี่น้อง ปลาเริ่มเข้าแล้ว
จับเนี่ยพาไอ้บ่พระบองบองมันนะ
เอาละครับพี่น้องระหว่างรอปลานะครับ หาดูได้ยากนะครับควายข้ามสะพาน <laughs> นี่ครับ ข้ามมาจากบุรีรัมย์มาถึงสุรินทร์เลยครับพี่น้อง เอาเอาตื่นตื่นกล้องครับตื่นกล้องครับผม เออ ครับแต่ละตัวมีแต่หุ่น slender ครับช่วงนี้ <laughs> ดูพี่น้อง อ้าวซี่โครงนับได้ครับอ้าว ช่วงนี้ยุงเยอะนอนก็ไม่ได้กางมุ้งอีกเดี๋ยวซื้อกอยอให้ทา <laughs> เออ ครับเป็นหน้าหน้าฝนนะครับสู่หน้าหนาวช่วงนี้ควายจะจ่อยๆหน่อย นี่ครับ ข้ามจากบุรีรัมย์มาสุรินทร์เลยนะครับ ข้ามจังหวัดเดินข้ามจังหวัดครับผม <laughs> กี่ตัวครับลูกควายกี่ตัว
สิบเก้าถุง
สิบเก้าตัวพี่น้องอ้าวเราคุยเรื่องควายแค่นี้นะครับไปลุ้นเบ็ดกันต่อ <laughs> นี่ครับนักปั้นครับ <laughs> นักนักปั้นเหยื่อครับ <laughs> เอ้ย นี่น้องชายน้องน้องอาอาอาอะไรนะไอ้แงะ <laughs> นี่ปีก็ปีที่แล้วดิคนผมสีชมพู ใช่ไหม นี่เลยครับพี่น้องเออปีที่แล้วที่เขาตกปลาปลากระแยง อากระแยงอะไรเนาะ
เงียงลังเต่า
ไอ้ที่เงี้ยงยาวๆเนี่ยตรงนี้เลย ที่ถ่ายกันหัวเราะกันอยู่ นี่เขาจะกลับมาพลิกฟื้นกันใหม่หรือเปล่าวันนี้ <laughs> เมื่อกี้มารอบแรกหนีไปทางอื่นก่อนแล้วไม่ได้ลากปลาขาดปลาหลุดกับเขา อ่าพี่น้องรอลุ้นจักหน่อยนะมันครึมๆแล้วเมื่อกี้แดดออกแป๊บเดียว ไปวัดกันสี่ห้าตัวแล้ว ได้ตัวใหญ่ดิ ลองเป็นตับเลยครับ สะพานข้ามลำน้ำชีครับผมโอ้โหอ๋อ ร้อนแล้วครับตอนนี้ร้อนค่อยได้ยินเสียงกระดิ่งครับร้อนหมดแล้ว มังปลามังสงสัยมัง ปลาเลยมัง <laughs> เอาบอกปลาโอ้เฮ้ยกระมังบอทำไมเป็นโค้งจนเอาครับเร่งเร่งเร่งแล้วครับเร่งเร่งเอาพี่น้องทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นของแท้ครับ ดูจากด้ามเบ็ดดูจากเชือกครับ ไม่มีทางครับรุ่นนี้ไม่มีทาง เอาเอาเอามา ฟังเสียงฟังเสียงพี่น้องเดี๋ยวไปจ่อใกล้ๆแล้วครับ ดูครับเอาดูครับดูครับหมุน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 ครับเอา
เก็บเลยแบบ โอ้วิลตอนนี้ไตวิล
ฮะ ฮะอะไรคือวิลโอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับปลามันหมุน
วิล ไตรทมเด้
ปลาเวียนหัวแท้หมุนติ้วๆอยู่นะ
ทัดเทโพแล้ว
โอ้โหมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับปลาม้วนเทโพแท้ มาเอาเอาเอาปลาอะไรปลาอะไร เอาครับพี่น้องเวียนหัวอ้วกแตกแน่นอนครับหมุนหมุนอยู่นั่นแหละ <laughs> หลายรอบมากดูโอ้ เอาเอา เอาเอา โอ้โอ้ โมเดดเดดมันจ้าพี่น้องมองไม่ค่อยเห็นส่องยากเลยครับ
พอแล้วบึก
เทโพครับผมแก้มดำมาแล้ว
ไม่ต้องตักแล้วได้แล้ว
โอ้โหมาแล้วครับผมพี่น้องทำเป็นเล่นครับ
เออถ้าทำเมียนไหม
นี่ครับ ปลาขาวจ้วอ่านวลเนียนมากครับ
มาแล้วหนึ่งแต้ม
นี่อ้าวทำหน้าดีใจหน่อยครับผม เอ้ย เออ เอาเอา เอา นี่พี่น้องคางดำครับเทโพแก้มดำแก้มดำ โอ้ นึกว่าปลากด อยู่ไหนได้ครับเนี่ยที่มันอยู่นิ่งๆเพราะมันเวียนหัวพี่น้องมันหมุนมันหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่อย่างนี้แหละโอ้
เวียน
เออเอา
เออป่านี้นะบ้านซัลเด้
ปลา เมื่อกี้นะถ้าเข้าเบ็ดนี้นะครับพี่น้องเชือกนี้นะครับหมดซีดครับหมดซีดนี่ ปลามันรู้อีกครับผมโอ้ย ปลดก่อนปลดก่อนพี่น้องอุ้ยหมานหมานนะครับ มาพี่น้องดูปลาที่เขาได้ก่อนหน้านี้ก่อน
ได้แค่นี้
นี่แหละครับโอ้โอ้นี่ไงอันนี้โอ้นึกว่าปลาขยงคางดำ
ขยงกัน ขยงชม
<laughs> นี่ไอตัวขยงยาวๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นขยงกลายพันธุ์แหละครับ <laughs> เอออ่าพอได้ต้มแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วเอาสองเลยครับสองเลยครับปึ๊บตัวเล็กวิ่งไปดูตัวเล็กวิ่งไปช่วย เอามาตัวเล็กอันที่สองเอา เอาไอ้ เอาถึงใด เออ มามาเดี๋ยวผมอยากดูสีหน้าเขามากตอนที่เขา เอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเอา เอาเอา อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ครับม้วนอีกแล้วโอ้โห ปลาลอยเลยครับปลาบินมาแล้ว โอ้โหโอ้โหเวียนหัวตาม เออมาหัวแข็ง หัวแข็งอย่าเพิ่งมาเด้อรถเออนี่พี่น้องมาเดี๋ยวจับดูหน่อยสิ ปลาหัวแข็งโตไปอย่างหัวแข็งเหมือนปลาเด้อ <laughs> เดี๋ยวพ่อสอนไม่ได้เออเอาเรียบร้อยโอ้ย น้องอะไรครับชื่อเล่นน้องอะไร น้องนิกเออน้องนิกอ้าว ไปแล้วครับถอนทุนไปแล้วครับ <laughs> เออถอนทุนกันไปแล้วครับเออวัยรุ่นทุ่งมนครับผมอ่า วัยรุ่นทุ่งมนตกเบ็ดทีนี้สู้เขาไม่ได้ถอนทุนแล้ว <laughs> เขามีแต่ขาดมีแต่หักมีแต่หลุด อ่าเราดูอีกสักครู่หนึ่งพี่น้องตอนนี้เหลืออยู่แค่สองเจ้าเองครับแล้วก็น้องบาสทางนู้นอ่ะ มาดูเทคนิคการโยนเหยื่อครับดูเข้าป่าไปแล้วดู <laughs> โปร โอ้นึกว่าโดน <laughs> นึกว่าเข้าไปป่าเดี๋ยวยังลงน้ำอยู่พี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง คนเก่าไปคนใหม่มาครับผม <laughs> ที่ตกเบ็ดตรงนี้ไม่เคยเงียบครับผม เพราะว่ามีเด็กแว้นด้วยครับเห็นไหมไม่เงียบหรอกครับนู่น <laughs> คนเก่าไปคนใหม่ก็มาแทนครับเอา อ๋อมาเมื่อเช้ารอบหนึ่งแล้วอ๋อ เออไปแล้วก็เป็นคนคนเก่าเลย <laughs> เงียบอยู่ครับเงียบอยู่ครับ เอาละครับพี่น้องเงียบนานแล้วครับเงียบนานแล้วครับนู่น น้องบาสก็ไปหลบร้อนอยู่นู่นแล้วเอา นะครับผม ดีได้ได้ช็อตมันๆอยู่สองสามช็อตพี่น้องโอ้ เอาหิวข้าวแล้วครับเดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงก่อนพี่น้องคลิปนี้แค่นี้แหละครับผม